สวัสดียูทูบเบอร์และท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับ Talking TV เช่นเคยนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมาจัด10อันดับเกมมือถือที่น่าเล่นที่สุดในปี 2016 และ 2017 นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมเห็นเกมคุณภาพหรือว่าเกมสนุกสนุกผมก็อยากจะมาแนะนำประมาณนี้นะครับโอเค ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 EA Sport UFC สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม มวยที่สนุกมากเกมหนึ่งนะครับ โดยเกมนี้ก็จะผสมศิลปะการต่อสู้นะครับ มีทั้งมวยไทยกังฟู แล้วก็ศิลปะต่างๆนะครับ มีทั้งการจับล็อกทุ่มพื้นแล้วก็ต่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มีตัวละครให้เลือกหลากหลายนะครับ รวมถึงบรูซลีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกและก็ท้าทายมากๆนะครับ อันดับที่ 9 God of Rome เกมนี้เราก็จะได้รับบทเป็นเทพเจ้านะครับ โดยเทพเจ้าในเกมนี้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ มีทั้งอาเทนาซุส แล้วก็เทพต่างๆนะครับ เกมนี้ก็มีด่านให้เลือกเล่นเยอะมากนะครับ โอ้โห แบบเรียกว่าเล่นได้นานมากนะครับ แต่เกมนี้ตัวละครอาจจะดูซ้ำกันมากไปหน่อยนะครับ แต่ก็ ถือว่าเล่นสนุกนะครับ โดย skill ต่างๆ ก็ทำออกมาได้สวยแล้วก็ โอเคมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรโหลดมาเล่นนะครับ อันดับที่ 8 Frontline Commando WW2 สำหรับ D-Day ในภาคนี้เรียกว่ามีกราฟิกสวยขึ้นนะครับ แต่บางส่วนภายในเกมนั้นก็ไม่แตกต่างจากภาคหนึ่งมากนักครับ โดยในเกมนี้ก็มีภารกิจให้ทำเยอะมากนะครับ แล้วก็ มีอาวุธให้เลือกมากมายนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าภาคหนึ่งดีกว่านะ เพราะว่ามันได้อารมณ์สงครามโลกมากกว่านะครับ โอเคงั้นก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อันดับที่ 7 God of Egypt สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สร้างจากภาพยนตร์นะครับ โดยเกมนี้ก็ทำภาพออกมาได้สวยแล้วก็อลังการมากๆนะครับ ข้อดีของเกมนี้นะครับก็คือแบบคุณไม่ต้องเติมเงินคุณก็สามารถเล่นจนจบได้นะครับ โดยเกมนี้โหลดฟรีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาดนะครับ โอ้เรียกว่าสุดยอดอลังการมากนะครับ แล้วก็ เล่นจนทำให้คุณ ติดจนวางไม่ลงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อันดับที่ 6 Ghostfire Rise of Prometheus สำหรับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำภาพออกมาได้สวยแล้วก็ ฉากต่อสู้อลังการสุดๆนะครับ เกมนี้เรียกว่าฟันกันเลือดสาดกันเลยทีเดียวนะครับ โดยในตัวเกมเราก็จะสามารถปรับแต่งตัวละครได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะหรือว่าอาวุธใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเล่นโหมด Survival อะไรประมาณนี้นะครับ โดยศัตรูก็จะออกมาให้คุณฆ่าเรื่อยๆนะครับ เวลาคุณสู้คุณก็จะได้ของประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ต้องใช้สมองในการต่อสู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเกมที่ สู้ไปเรื่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ ทำฉากเนื้อเรื่องฉากอะไรต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ ความคิดส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้มันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก God of War นะ อันดับที่ 5 Radiation Island สำหรับเกมนี้แล้วก็จะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตในเกาะที่มีแต่กัมมันตรังสีนะครับ โดยจุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือการปิดเสาประมาณนี้นะครับ โดยในเกมนี้ก็มีภัยอันตรายต่างๆ อย่างเช่นพวกหมีป่าหรือว่าสัตว์ป่า หรือว่าหมาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกความหิวอะไรต่างๆนะครับ เรียกว่ามีภัยรอบตัวจริงๆครับเกมนี้ นอกจากนั้นคุณยังสามารถสร้างบ้านไม่ว่าจะเป็น แล้วก็คราฟของนะครับ เช่นพวกขวานหรือว่าหอกธนูไว้ล่าสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็ถือว่าทำภาพออกมาได้สวยมากๆนะครับ แต่กินความจำค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ2จิกกว่านะครับ ผมแนะนำให้เผื่อไว้ประมาณ3จิกนะครับ เพราะว่า เผื่อเกิดปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ100บาทนะครับ ใครที่โหลดมาเล่นแล้วกระตุกก็อย่าไปโทษเกมนะครับ เกมนี้ต้องใช้โทรศัพท์ที่ แบบสเปคสูงมากๆในการเล่นนะครับ โอเค อันดับที่ 4 After Pulse สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว TPS นะครับ โดยเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์นะครับ เล่นยิงกับคนอื่นนะครับ ส่วนปืนในเกมก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AK ติดกล้องหรือว่า RPG อะไรประมาณนี้นะครับ ด่านต่างๆในเกมก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำภาพออกมาได้สวยแล้วก็เหมือน PC มากนะครับ แต่เกมนี้ก็ต้องใช้โทรศัพท์สเปคสูงๆในการเล่นนะครับ โอเค ใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ อันดับที่ 3 The Walking Dead 3 สำหรับเกมนี้ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายๆคนรอคอยนะครับ โดยเกมนี้ผมก็ไม่อยากอธิบายในเรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ดูพี่เอกเล่นประมาณนี้นะครับ ก็เล่นเองบ้างในมือถือนะครับ ผมก็เล่นจนถึงภาค 2 นะครับ เกมนี้มีเนื้อหาลึกซึ้งแล้วก็ ทำออกมาได้เยี่ยมมากนะครับ ในแต่ละฉากก็ ประทับใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ใครที่อยากซื้อมาเล่นผมแนะนำให้ซื้อแบบแพ็คดีกว่านะ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดด้วยนะครับ ผมก็ ซื้อภาค 2 ประมาณ 400 กว่านี่แหละนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มมากนะครับ เราได้ส่วนลดมาด้วยนะครับ ก็ถือว่า เราได้กำไรมาส่วนหนึ่งนะครับ โอเค ใครที่ชอบก็ ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อันดับที่ 2 Modern Combat 6 สำหรับเกมนี้บอกก่อนเลยนะครับว่ามันยังไม่ปล่อยให้เล่นนะครับ ตอนนี้นักพัฒนาเกมก็กำลังพัฒนาอะไรกันอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เกมนี้ก็น่าจะปล่อยให้เล่นประมาณปีนี้นะครับ ประมาณปี 2017 นี่แหละ โอเคก็รอโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ โอเค และแล้วก็ถึงอันดับที่ 1เรานะครับ นั่นก็คือเกม Gangstar New Orleans นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้ปล่อยให้โหลดกันแล้วใน iOS นะครับ ซึ่งใน Android ผมก็ลองค้นหาดูแล้วมันไม่เจอนะครับ ส่วนในภาคนี้มีแมปที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะมีอะไรให้ทำหลายอย่างมากกว่าภาคเวกัสแน่นอนนะครับ เรียกว่าภาคนี้ก็น่าสนุกมากๆนะครับ โอเค ใครชอบก็รอโหลดกัน ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับ โอเคก็ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ10อันดับที่ผมจัดไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ช่วงนี้ผมก็ ยุ่งกับงานนะครับ ก็อาจจะไม่มีเวลาว่างทำคลิปเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมก็พยายาม หาเวลาว่างที่สุดแล้วนะครับ <laughs> มันทำคลิปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยนะ ผมก็จะหาเกมดีๆมาเรื่อยนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ